DZee Movie ขอเสนอ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรภาคที่สองถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวเริ่มต้นที่เบิร์กหมู่เกาะเล็กๆร้ายๆที่ดูแสนธรรมดาแห่งหนึ่งแต่ที่นี่มันร้อยกว่าที่อื่นก็คือที่นี่มีมังกรเว้ยแถมมีการจัดการแข่งขันมังกรด้วยแย่งแกะกันสนุกสนานเลยมึงสโตอิกหัวหน้าเผ่าก็มาชมทีมงานนักซิ่งมังกรก็ได้มากันครบเลยยกเว้นฮิกคับพระเอกของเราหายหัวไปไหนเนี่ยและแกะดำตัวสุดท้ายก็ได้ออกมาตัวนี้คะแนนเยอะสุดเลยแหละและแล้วเอสติกนางเอกคนสวยของเราก็ชนะการแข่งขันไปเรื่องราวตัดมาที่หนุ่มเซอร์หน้าหล่อนามว่าฮิคคับและคู่หูมังกรสุดเจ๋งเจ้าเขี้ยวกุดอุดตูดพระเอกได้เป็นนักขี่มังกรที่โคตรเฟี้ยวง้ออย่างเต็มตัวเลยฮะแถมได้ออกแบบอุปกรณ์ใหม่ๆด้วยพระเอกก็ได้โรยตัวลงมาจากฟ้าเฮ้ยบินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยบินคู่กับเขี้ยวกุดเลยเขี้ยวกุดได้ช่วยพิกคับบินได้โดยการพ่นไฟแต่การควบคุมปีกนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบครับมันไม่มีเบรกไงล่ะจนทำให้พิกคับเกือบชนกับหินยักษ์เลยแต่ดีนะเขี้ยวกุดมาช่วยเอาไว้จนตกลงไปในป่าเลยเกือบตายแล้วไหมล่ะพิกคับได้เจอดินแดนใหม่ด้วยล่ะครับเขี้ยวกุดมันงอนเลยเว้ยที่พิกคับทำมันตกและไม่ขอโทษพิกคับก็ได้โดนแกล้งอีกด้วยช่วยด้วยอีมังกรแกล้งกูตอนเนี้ยฮิกคับได้ทำแผนที่อยู่ครับเขาได้บินไปทั่วเพื่อการนี้แหละครับและแล้วเอสติกก็ตามมาเว้ยและได้ถามฮิกคับว่าทำไมฮิกคับไม่ไปแข่งขันมังกรล่ะคะฮิกคับก็ได้บอกไปว่าเขาหลบหน้าพ่ออยู่เพราะว่าสโตอิกพ่อของเขาจะให้ฮิกคับขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าไว้ฮิกคับมันไม่อยากเป็นไงล่ะทั้งคู่ก็ได้นั่งสวีทกันและทันใดนั้นฮิกคับก็ได้สังเกตเห็นควันอะไรบางอย่างไว้พระเอกและนางเอกก็ได้ซิ่งมังกรไปอย่างเร็วเลยและได้เจอกับเกาะน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่นี่มันเป็นเรือที่โดนโจมตีครับแถมได้เจอกับพวกนักล่ามังกรอีกด้วยพายุหนามมังกรของนางเอกก็ได้โดนยิงจนตกเลยพวกมันกำลังจะมาจับตัวครับแต่พระเอกของเราก็ได้มาห้ามเอาไว้และได้ชักดาบไฟออกมาด้วยโอ้โหสุดยอดเจ้าหน้าเล็บขบคนนี้มันชื่อเอเรตครับมันเป็นนักล่ามังกรไว้มันบอกว่ามันจะเอามังกรไปให้ดราโก้แบ็กวิสเพราะว่ามันกำลังจะสร้างกองทัพมังกรไงล่ะครับฮิกคับและเอสติกกำลังจะโดนพวกมันจับอยู่แล้วแต่เขี้ยวกุดก็ได้ซัดพวกมันเลยได้พาทั้งสองคนนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่ได้กลับมายังเบลอครับฮิกคับก็ได้ไปหาสโตอิกไว้และได้บอกว่าไอ้ดาโก้มันกำลังจะสร้างกองทัพและมันอาจจะบุกมาเอามังกรที่นี่ก็ได้สโตอิกตกใจเลยเว้ยได้สั่งปิดเกาะเลยฮิกคับอ่ะมันต้องการเปลี่ยนใจดาโก้ครับและต้องการเจรจากับมันพ่อเขาก็ได้สั่งห้ามไว้แต่ฮิกคับหัวดื้อก็เลยหนีออกจากหมู่บ้านไปก่อนที่ประตูจะปิดลงไว้เอสติกก็ตามไปด้วยครับทั้งสองคนได้มาหาเอเรตฮิกคับได้ยอมให้เอริตจับตัวเขาแบบง่ายๆเลยเพราะเขาต้องการที่จะไปหาดาโก้ไงล่ะแต่ฮิกคับก็โดนจับตัวกลับไว้เพราะทุกคนเข้าใจผิดว่า ฮิกคับและเอสติกได้โดนพวกมันจับตัว แต่ฮิกคับก็ได้หนีออกมาได้ สโตอิกก็มาด้วยล่ะครับ ฮิกคับก็ยังอยากจะไปหาเอดาโก้อยู่ดี สโตอิกเลยเล่าบางอย่างให้เขาฟัง เตรียมตัวฟังแรปเมื่อหลายปีมาแล้วสโตอิกได้เข้าร่วมการประชุมของหัวหน้าเผ่าต่างๆ เรื่องที่มีมังกรมาโจมตีและสร้างหายนะต่างๆมากมายให้กับหมู่บ้าน แต่อยู่ๆก็มีหนุ่มหน้าแก่ใส่เสื้อคลุมสีดำโผล่ออกมา มันชื่อว่าดาโก้แบ็กวิสและมันได้ให้ข้อเสนอว่ามันจะสยบมังกรทุกตัวให้ แต่ทุกคนต้องคารวะให้กับมัน พวกหัวหน้าเผ่าก็หัวเราะอย่างหนักและปฏิเสธไปสิครับเลยทำให้มันโกรธและมันได้สั่งให้มังกรมาโจมตี ทุกคนตายห่ากันหมดเลยเหลือรอดเพียงแค่สโตอิกคนเดียว แต่ฮิกคับได้ฟังเรื่องนั้นแล้ว ก็ยังไม่ยอมแพ้เว้ยยังอยากจะไปอยู่ดี ฮิกคับได้บอกว่า ถ้าข้าเปลี่ยนใจพ่อได้ข้าก็ต้องเปลี่ยนใจดาโก้ได้เช่นกัน <laughs> เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย และฮิกคับกับเขี้ยวกุดก็ได้บินออกไป เอสติกกำลังจะตามไปด้วย แต่สโตอิกก็ได้ห้ามนางเอาไว้ ฮิกคับมันหัวเสียมากเลยครับ ตอนนี้เขี้ยวกุดมันบินอยู่เหนือเมฆครับ แต่แล้วก็มีมนุษย์ปริศนาคนหนึ่งโผล่มาไว้ ว้ายกูตกใจเลยอีดอก ฮิกคับได้ตกใจเลยเว้ย ผู้ใดว่าบักหามึง เขาได้ขี่มังกรตัวยักษ์มาอีกด้วย ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากัน และฮิกคับก็โดนมังกรจับตัวไป ไอ้เขี้ยวกุดก็ตกน้ำเลย ไม่มีใครขี่กู กูบินไม่ได้สิวะ และก็ได้มีมังกรน้ำแดกเขี้ยวกุดไป ฮิกคับได้โดนพาตัวมาที่เกาะน้ำแข็งแห่งหนึ่งครับ และฮิกคับได้เจอกับคนที่จับเขามา และเขี้ยวกุดก็ได้โดนพาตัวมาด้วยไว้ มันยังไม่ตาย เขาคนนั้นเป็นนักซิ่งมังกรด้วยล่ะครับ เขาได้มาหาฮิกคับ และเขาได้เห็นรอยแผลเป็นของพิกคับที่คาง และได้อุทานว่า อีชะนี เจ้าคือพิกคับเหรอเนี่ย และเขาคนนั้นก็ได้ถอดหน้ากาก และได้บอกว่าข้าคือแม่งของเจ้าไงล่ะ ฮิกคับก็ตกใจเลยเว้ย นี่แม่ข้าเหรอ ตอนนี้สโตอิกและกอบเบอร์ก็ได้ตามหาฮิกคับอยู่ และได้เจอกับหน้ากากของฮิกคับที่ลอยน้ำอยู่ครับ เขาจึงสั่งให้เจ้าบีบกะโหลกมังกรตัวยักษ์ของเขาดมกลิ่นและตามหาพิกคับวันก้าแม่ของพระเอกได้พาฮิกคับมายังใจกลางเกาะน้ำแข็งแห่งนั้น ที่นี่มันสุดยอดมากเลยเว้ย มันเป็นถ้ำของมหามังกรผู้ยิ่งใหญ่ ฮิกคับก็ได้รู้ว่าแม่ของเขาได้อาศัยอยู่ที่นี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ฮิกคับก็ได้เล่าด้วยว่า ตอนนี้เบิร์กเป็นหมู่บ้านแห่งมังกรไปแล้วล่ะ และแม่ของฮิกคับก็ได้เล่าอดีตว่าที่เธอมาอยู่กับมังกรที่นี่ เพราะว่าเธอเห็นความอ่อนโยนของพวกมังกรที่พวกไวกิ้งไม่เคยเห็น เธอคิดว่าเธออยู่ที่นั่นไม่ได้แล้ว เธอเลยมาเป็นพวกเดียวกับพวกมังกรถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้มีผู้ปกปักรักษา เป็นมังกรตัวมหึมาที่เป็นสายพันธุ์มังกรจ่าฝูงครับ มันใหญ่มากเลย โอ้พระเจ้าจอดกล้วยทอดสามถุง ผู้ที่เป็นจ่าฝูงอ่ะมันสามารถควบคุมมังกรได้ไว้ ยกเว้นพวกมังกรเด็กล่ะครับ เด็กมันจะไปฟังใครละไว้ ทุกคนได้ศิโรราบให้กับจ่าฝูงเลยครับ พวกแก๊งซิ่งมังกรก็ได้รออยู่ที่น้ำแข็งแห่งหนึ่ง แต่เอสทริกเธอทนไม่ได้แล้วเว้ย เธอต้องการจะออกตามหาฮิกคับด้วย เธอและพวกแก๊งซิ่งมังกรก็ได้ไปหาเอเรสอีกครั้งครับ เพื่อให้มันพาพวกเธอไปหาดาโก้ให้หน่อย แต่มันไม่ยอมไว้เอสทริกเลยได้ใช้ท่าไม้ตายปล่อยมันลงจากฟ้า ว้ายจนมันยอมพาไปเลยล่ะครับวันก้าและเอสติกได้ออกมาจากถ้ำเพื่อที่จะมาหาอะไรกินเจ้าจ่าฝูงก็ได้แดกปลาเข้าไปและพ่นออกมาปลาลอยลิ้วเลยทั้งสองได้โชว์ความสามารถของการขี่มังกรและแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันฮิกคับก็ได้บินโชว์เลยเว้ยบิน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 ก็พังเหมือนเดิมแหละครับแม่ของพระเอกก็ได้สกัดจุดยิ้มตกของเขี้ยวกุดจนครีบหลังของมันโผล่ออกมาเลยเว้ยมันดีใจมากเลยแหละฮิกคับก็ได้บอกว่าเขาจะไปคุยกับดาโก้เพื่อสันติภาพของพวกมังกรแต่แม่ของเขาก็ได้บอกว่าอย่าไปคุยกับเขาเด็ดขาดนะลูกนะพวกแอสติกก็ได้มาถึงกองทัพของพวกดาโก้แล้วล่ะซึ่งมันเป็นกองทัพที่ใหญ่มากแต่พวกเขาก็ได้โดนตลบหลังครับจนโดนพวกมันจับตัวไปทุกคนเลยขยอมเลยจ้าทุกคนก็ได้พาตัวมาหาเจ้าดาโก้แถมดาโก้ก็ได้สยบมังกรของพวกเขาซะอยู่หมัดเลยแอสติกได้ถามมันว่าถ้าเจ้ากล้าทำอะไรพวกเราล่ะก็ฮิกคับและคนทั้งหมู่บ้านเบิร์กจะมาอัดพวกเจ้าอย่างแน่นอนดาโก้มันเลยประกาศไปว่ามันจะไปฆ่ามังกรจ่าฝูงและมันจะไปยึดเบิร์กไว้ชิบหายแล้วล่ะตอนนี้สโตอิกก็ได้ตามหาฮิกคับจนเจอและจะพาเขากลับบ้านฮิกคับกำลังจะบอกอะไรให้เขารู้แต่สโตอิกก็ไม่ฟังเลยครับและแล้วสโตอิกก็ต้องตกใจเมื่อเขาได้เจอกับเมียของเขาแล้วเว้ยสโตอิกก็ได้จูบกับวันก้าเลยกูว่ามันปากเหม็นแน่เลยว่ะพวกแอสติกกำลังจะโดนถีบไปตกทะเลแล้วล่ะแต่เอเรตก็ได้อัดพวกมันและช่วยทุกคนไว้ได้สโตอิกกอบเบอร์และฮิกคับก็ได้ขอให้วันก้ากลับไปใช้ชีวิตที่เบิร์กครับแถมเธอก็ยอมด้วยละเว้ยแต่แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงระเบิดเถิดเทิงแล้วครับวันก้าได้วิ่งออกไปดูพวกเขาได้เห็นดาโก้มาโจมตีครับมาเป็นกองทัพเลยและทุกคนก็ได้เตรียมตัวออกโรงเพื่อที่จะสกัดมันสงครามมังกรก็ได้เริ่มขึ้นพวกมังกรได้พุ่งใส่กันยับเลยครับซัดกันไปซัดกันมาพวกเอสติกก็ได้หนีออกมาได้สำเร็จและพวกเขาก็ได้ทำลายอาวุธของพวกมันเลยเว้ยวันก้าได้พามังกรจ่าฝูงตัวใหญ่ยักษ์ออกมาด้วยดาโก้ก็สั่งให้มังกรจ่าฝูงตัวใหญ่ยักษ์อีกตัวโผล่ขึ้นมาตัวใหญ่ชิมาเหมือนกันเลยเว้ยตัวสีดำและตัวสีขาวก็ได้สู้กันแล้วครับทีนี้วันก้าได้สู้กับไอ้ดาโก้จนนางเสียท่าแต่สโตอิกก็ได้มาช่วยเมียของเขาเอาไว้ได้มังกรจ่าฝูงตัวมาฮือมาก็ได้สู้กันอย่างเมามันสโตอิกก็ได้สู้กับดาโก้อย่างมันเมามังกรจ่าฝูงเผือกฝั่งพระเอกก็ได้พลาดท่าจนซี่แง่แก่เลยครับจึงทำให้ตำแหน่งจ่าฝูงตกไปเป็นของไอ้แย้ตัวยักษ์แล้วล่ะครับวันก้าได้โดนโจมตีจนตกมังกรเลยแต่สโตอิกก็ได้มาช่วยเธอเอาไว้ทันตอนนี้ฮิกคับก็ได้เผชิญหน้ากับไอ้ดาโก้แล้วล่ะฮิกคับก็ได้พูดกับดาโก้เพื่อที่จะให้เขาหยุดการต่อสู้นี้แต่ดาโก้มันไม่ยอมเปลี่ยนใจครับแถมมันยังสั่งให้มังกรจ่าฝูงตัวยักษ์สะกดจิตเจ้าเขี้ยวกุดอีกด้วยเจ้าเขี้ยวกุดก็ได้โดนสะกดจิตเลยล่ะครับมันจะโจมตีฮิกคับแล้วล่ะฮิกคับพยายามดึงสติของเขี้ยวกุดกลับมาและแล้วเขี้ยวกุดก็ได้พ่นพลังใส่ฮิกคับไว้แต่สโตอิกก็ได้มาช่วยเอาไว้ทันและรับพลังนั้นเต็มๆเลยอาฮื อสโตอิกตายหาเลย ไม่นะซาร่าพาราเซตามอลทุกคนเสียใจเลยแหละครับเขี้ยวกุดก็ได้โดนดาโก้ขี่ไปแล้ว และพวกฝูงมังกรก็บุกไปที่เบิร์กแล้วล่ะ ทุกคนสิ้นหวังแล้วล่ะครับฮิกคับและทุกคนได้ทำพิธีศพให้กับหัวหน้าเผ่าไวกิ้งของเขา และทุกคนได้เดินทางไปที่เบิร์กครับ แต่มังกรมันไม่เหลืออยู่แล้วไงล่ะฮิกคับก็ได้ปิ๊งไอเดียเลยเว้ยขี่มังกรเด็กไงล่ะครับพี่น้อง ซิ่งไปเลิศดาโก้ก็ได้เดินทางมาถึงเบิร์กแล้วล่ะ เขาก็ได้สั่งให้มังกรทุกตัวมาอยู่ฝ่ายมัน แถมโจมตีเบิร์กสเละตุ้มเป๊ะเลยแหละครับฮิกคับและทีมงานก็ได้มาถึงฮิกคับก็ได้สั่งให้ลูกทีม ดึงความสนใจของตัวแย้ยักษ์นั้นครับ และฮิกคับก็ได้เข้าไปหาดาโก้เพื่อที่จะดึงเขี้ยวกุดกลับมา ดาโก้ก็ได้บอกว่า เจ้าดึงมันไม่ได้หรอกไอ้บักหามเอ้ย คับก็ได้พยายามกับเขี้ยวกุดอีกครั้ง แต่รอบนี้มันสำเร็จเว้ยเขี้ยวกุดกลับมาแล้วเขี้ยวกุดก็ได้สลัดไอ้ดาโก้ทิ้ง จนเขี้ยวกุดนั้นร่วงไปด้วยฮิกคับก็ได้พุ่งไปหาเขี้ยวกุด และก็ได้ซิ่งกันกับคู่หูอีกครั้ง ของจริงมาเลยเว้ย เจ้าแย้ตัวยักษ์ก็ได้มาโจมตี ทุกคนหนีกันวุ่นเลยฮิกคับก็ได้ปิดตาเขี้ยวกุด เพื่อที่จะไม่ให้มันโดนสะกดจิตได้ และพวกเขาก็ได้พุ่งไปหาไอ้ดาโก้อย่างเร็วไวฮิกคับได้ใช้เขี้ยวกุดเพื่อล่อความสนใจ และฮิกคับก็ได้พ่นพิษและได้จุดไฟตูมเกิดเป็นโกโก้คันอัดไอ้ดาโก้สเละเลยครับฮิกคับและเขี้ยวกุดก็ได้ลงมาหาดาโก้ครับ แต่ไม่ทันระวังหลังทั้งคู่เลยโดนไอ้แย้ยักษ์นั้นพ่นน้ำแข็งใส่ไว้ ตายไหมนั่นน่ะ แต่แสงสีฟ้าก็ได้ส่องประกายขึ้นมาตูมทั้งคู่ได้รอดมาได้ แถมเจ้าเขี้ยวกุด level up แล้วเว้ยเฮ้ยมันได้เผชิญหน้ากับไอ้แย้ยักษ์นั้นล่ะครับเขี้ยวกุดได้พ่นพลังเพลิงปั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 งใส่ไอ้แย้นั้น แถมเขี้ยวกุดได้สั่งให้มังกรทุกตัวมาเป็นฝั่งของพระเอกแล้วล่ะครับจ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้วล่ะครับตอนนี้ไอ้ดาโก้มันยังไม่ยอมแพ้เว้ยมันได้สั่งให้ไอ้แย้ยักษ์นั้นโจมตีอีก เจ้าเขี้ยวกุดก็ได้สั่งให้มังกรทุกตัวโจมตีมันกลับตูมตามตูมตามตูมตาม จนงามันหักเลยล่ะครับอาเฮือไอ้แย้ยักษ์นั้นก็ต้องยอมถอยเลยล่ะครับ เย้มันหนีไปแล้ว มังกรทุกตัวก็ได้ก้มหัวให้กับเขี้ยวกุดแล้วเว้ยเขี้ยวกุดเป็นจ่าฝูงมังกรแล้ว ทุกคนก็ได้มังกรที่ตัวเองรับกลับมาแล้วล่ะครับ และฮิกคับก็ได้มอบมังกรของพ่อเขาให้กับเอเรดด้วยแอสติกและฮิกคับก็ได้จูบกัน แม่เท้าของหมู่บ้านก็ได้มาหาฮิกคับ นางก็ได้เขียนหน้า และได้แต่งตั้งฮิกคับเป็นหัวหน้าเผ่าไวกิ้งอย่างเต็มตัวฮิกคับก็ได้เป็นหัวหน้าเผ่าเขี้ยวกุดก็ได้เป็นจ่าฝูงสุดยอดและทุกคนก็ได้แข่งขันมังกรอย่างเมามัน และเรื่องราวอภินิหารไวสวิงกิ้งพิชิตมังกรก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไวกิ้งพิชิตมังกรภาค สอง ผมว่าเป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่โคตรสนุกเลยแหละครับภาคนี้ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ กด dislike ล่ะกูขอ และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ผมพยายามอ่านในทุกคอมเมนต์เลยนะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมจะได้มาอ่านและลองไปพิจารณาดูว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ DZee Movie ก็ขอตัวก่อนละครับ ไปละ จูบจูบ